ดีจริงๆสองคนนั้นนี่อยากจะหายก็หายไปเลย หวานกันเหลือเกิน
เจอกันเนอะ
ไหม
โอ๊ย
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
นี่ นี่คุณเองนี่
นี่คุณสองคนทำอะไรกันอยู่อะ
ก็แค่กอดแล้วก็คิสลานิดนึงแหมไม่มีอะไร
ฮะ นี่เธอปล่อยเขาทำแบบนี้ได้ยังไง
เอ้าทำไมจะทำไม่ได้เรา ก็คุณไวซีเขาบอกว่าเขาจะชวนฉันไปเป็นดาราไม่ดีอะไงฉันจะได้หาเงินมาจ่ายให้คุณไงเล่า
นี่ แค่เขาบอกจะพาเป็นดาราก็ใจง่ายยอมเขาทุกอย่างเลยหรือไง ทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะเขาอาจจะหลอกเธอก็ได้นะ
โอ้ยหลอกเลิกอะไรกันล่ะไม่หรอกนะคุณไวซีเนี่ยเขาบอกว่าหน้าตาของฉันเนี่ยเหมือนดาราคนหนึ่งที่เขาเคยรู้จักด้วยนะเขาก็เลยอยากจะปั้นฉันขึ้นมาไง
แล้วใครอนุญาตให้เธอไปเป็นดารา ฉันไม่ยอมให้เธอไปทำงานใครทั้งนั้นนะเธอต้องทำงานฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะ
ได้ไงเล่า สัญญาของเราเนี่ยฉันก็ยกเลิกให้คุณไปหมดแล้วนะ พอแล้วเงินห้าแสนบาทอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวพอฉันไปเป็นดารานะฉันก็หาเงินมาจ่ายให้คุณเองเลยนะ
ไม่ได้อ่ะฉันไม่ให้ไปฉันไม่ยอมให้เธอไปเลยทั้งนั้นนะ กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษนะครับนี่คนของผมผมไม่ยอมให้เธอไปทำงานกับใครทั้งนั้น กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยไหม
โอ๊ย โอ๊ย นี่โอ๊ยพาฉันกลับมาที่นี่ทำไมเนี่ย ปล่อยฉันจะกลับบ้าน
ไม่ได้ วันนี้เธอต้องนอนที่นี่
ไม่ ฉันจะกลับบ้าน
ไม่ พรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปที่บ้านฉัน ฉันจะทำให้คนที่บ้านฉันยอมรับเธอให้ได้เพราะฉันจะไม่ยอมให้เธอไปทำแบบนั้นกับผู้ชายคนไหนอีก
โอ๊ย นี่คุณอย่ามาทำเป็นห่วงก้างไปหน่อยเลยนะ ระหว่างเรามันก็แค่สัญญาปลอมๆเท่านั้นแหละ จะบ้าเหรอ ทำบ้าเลยเนี่ย
ที่กับฉันต้องเป็นห่วงตัวแล้วที่กับไอ้ฝรั่งนั่นทำไมทำได้อะ
ก็มันไม่เหมือนกันนี่
ไม่รู้ล่ะฉันจะไม่ยอมให้ใครทำแบบนี้กับเธออีก แล้วฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าพูดเรื่องสัญญาไม่งั้น ฉันจะทำแบบเมื่อกี้อีก แล้วต่อไปทำมากกว่านั้นด้วย
บ้าทุเรศ นี่แล้วที่คุณน่ะ คุณยังเที่ยวไปหว่านเสน่ห์ให้ผู้หญิงใครต่อใครเข้าไปทั่วเลย ฉันยังไม่ว่าอะไรคุณสักคำหนึ่งเลยนะ
เธอก็ว่ามาสิ ว่ามาเลย แค่เธอบอกคำเดียวให้ฉันหยุดฉันก็จะหยุด
ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ
แค่เธอบอกคำเดียวให้ฉันหยุดฉันก็จะหยุด นี่ครับ ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ อย่างที่ผมเคยบอกคุณ ว่าคุณหน้าเหมือนคนที่ผมรู้จักมาก พอได้เจอคุณผมก็เลยรู้สึกดี
แล้วคุณไปทำอะไรกับเขาไว้ล่ะคะ
พูดอย่างกับรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ ทุกอย่างที่มันมีผลนะมันก็ต้องเกิดขึ้นจากเหตุก่อนละค่ะ ฉันได้แค่ถามถามคุณดูอ่ะ คุณจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะคะฉันก็ไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้ว
ผมก็แค่ทำให้เธอโกรธนะครับ ยังไงดีล่ะครับ ผมก็ไม่รู้จะเริ่มต้นเล่าให้คุณฟังยังไงดี
เรื่องผู้หญิงอะคะ
ทำไมคุณถึง
ก็ คือฉันก็แค่เดาๆไปอะค่ะ อย่าสงสัยอะไรเลยผู้หญิงกับผู้ชายทะเลาะกันเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรล่ะคะนอกจากเรื่องนี้
ก็จริงของคุณนะครับ เรื่องก็ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ครับ ผู้ชายเมาไปทำอะไรโดยขาดสติกับผู้หญิงอื่นแล้วโดนจับได้ มันก็วนไปวนมาอยู่แบบนี้
เรื่องแบบนี้มันก็มักจะเกิดขึ้นเฉพาะกับคนโง่ๆเท่านั้นแหละค่ะ
ก็จริงของคุณ ผมมันโง่ แต่คนมันผิดไปแล้วนี่ครับจะให้อภัยกันไม่ได้เลยเหรอ
คุณนี่ก็เก่งแต่เรียกร้องนะคะทำไมคุณไม่มองในทางกลับกันบ้างล่ะทำไมคุณไม่คิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เรื่องเล็กๆของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ
ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณนะครับ
คุณเข้าใจแต่ตัวฉันไม่เข้าใจนี่ว่าทำไมตัวฉันเนี่ยถึงต้องมานั่งเป็นที่ปรึกษาให้คุณในเรื่องของตัวเองด้วย คุณรู้บ้างไหมว่ามันทรมานมากแค่ไหนอะฮะ